เอาคือบ่จงไว้ให้พ่อแหน่ขนมน่ะ กินหมดไป กินหมดไป เอา อย่ามาโยนใส่เด้ เสียตีเด้ เสียอยู่ไดวะ เสียตีมาได้วะนะฮะ หาเสียก่อนนะฮะ หาเสียตีมาด่าก่อน มาด่ามันมึนเนี่ย หาเสียก่อน หาเสียตีมาด่าก่อน เสียตีมาด่าก่อน มันเหมือนเนี่ย มันเหมือนบ่
ไป ไปไกลๆ
เหมือนบ่เนี่ย
อยากไล่เว้ย
เอา เหมือนบ่ เหมือนบ่ จะตีมาดาเนี่ย
ไม่จะตีบอล
เอา มัน มันสิมาตีพ่อแล้ว เอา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  อย่าอย่าอย่า กลัวแล้ว พ่อกลัวแล้ว เอาเออ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เออ เอามันคือกลับคืนมาตีพ่อ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เออ